เมลอนไล เมลอน เมลอนเลย เมลอนไล เมลอน เมลอนเลย ตายเลยวะ เมลอนไล เมลอน เมลอนเลย เมลอนไล เมลอน เมลอนเลย เอาไป ไป ไป เมลอนไล เมลอน เมลอนเลย เมลอนไล เมลอน เมลอนเลย เอ้ย เอ้ย เมลอนไล เมลอน เมลอนเลย เอ้ย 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 เมลอน น้องภีมขอตัวลานะคะ สามคนนี้โอไปเลยกูไป เอาเพลงอะไรลูก ไม่เดียว นุ้ยมาแต่ไหน
บางเหนียวครับ
อ๋อ บางเหนียว คืออยู่แถวนี้ แล้วถามว่าขึ้นมาได้พรือ
เจอน้องเขาเต้น อยากเต้น
คือสมัยนี้เห็นคอนเสิร์ตก็คือเดินขึ้นเวทีเต้นได้เลย โอเค สุดยอด พี่ก็ไม่เคยพบ ไม่เคยเจอ เพิ่งเคยเจอครั้งแรกเนี่ย อยากเต้นเพลงอะไรเป็นพิเศษไหม
ฮักคอ
ฮักคอไอ้ทิ้ง อาจารย์ร้องได้ไหม ไม่ มึงร้องได้ไหม ร้องเองได้ไหม ร้องไม่ได้เลยมาก็ทำได้แล้ว ร้องไม่ได้ ฮักคอเต้นพรือเหรอ เออ เอาไป ไป ไป